สวัสดีท่านผู้ชมครับ พบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้นะครับมาพบกันในช่วงยามเย็นนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอในเรื่องของ การทำ บ่อนะครับ ไม่ใช่ขอโทษขอไปนะครับทำเกี่ยวกับที่ใส่เศษอาหารนะครับ ใส่เศษอาหารนะครับ พอดีว่าที่บ้านนะครับ มีเศษอาหารเยอะนะครับ ก็เลยต้องการที่จะ เอามาหมักนะครับ เพื่อทำเป็นปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยให้ต้นไม้เขากินนะครับ ก็อุปกรณ์ในวันนี้นะครับ ก็จะมีถังสีเก่านะครับ แต่นี่ผม มีเป็นถังน้ำมันนะครับของรถเกี่ยวนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมขอพี่ชายนะครับมานะครับ อุปกรณ์ก็มีนะครับถังสีเก่าๆนะครับ หรือถังอะไรก็ได้ครับที่เราไม่ใช้งานแล้วนะครับ เราสามารถเอามา ปรับใช้ได้นะครับเนาะครับ นี้อุปกรณ์นะครับผมก็มีสว่านนะครับ สว่านไร้สายนะครับ ในส่วนของ น็อตเจาะนะครับ พอดีผมไม่มีผมก็เลยต้องใช้สกรูตัวนี้นะครับ ใช้หัว บล็อกยิงนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวจะ ยิงให้ทุกท่านดูนะครับ ส่วนหลุมนะครับ หลุมเดี๋ยวผมจะเตรียมหลุมไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้จะมาเจาะรูก่อนนะครับ ในการเจาะรูนะครับ เราจะเจาะด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ ประมาณสักครึ่งถังนะครับ มี3รูนะครับนี่1 2 3 3รูนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะมี นะครับบริเวณรอบๆนี้เลยนะครับ นะครับ บริเวณข้างล่างถังเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ แต่ข้างล่างผมเจาะแล้วนะครับ ด้านส่วนด้านข้างเดี๋ยวผมเจาะให้ครบก่อนครับไปเดี๋ยวผมจะพาท่านไปชมนะครับ พอดีเราไม่มี สว่านไอ้ก็ไม่มีไอ้ ที่เจาะนะครับ ก็เลยต้องใช้หัว บล็อกนะครับ แล้วก็จะทำการเจาะเลยครับ เจาะตามใจฉันเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าเหตุผลที่เจาะคืออะไรนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ เดี๋ยวผมเจาะให้เสร็จก่อน ถ้าเรามีดอกสว่านยิ่งง่ายนะครับท่านผู้ชม แต่นี่เราไม่มีดอกสว่านนะครับ เราก็เดี๋ยวใช้ไป นะครับ ให้รอบเลยนะครับ ก็ความห่างก็แล้วแต่เรานะครับกับประมาณ ก็เจาะให้รอบนะครับ ตอนนี้ผมเจาะรอบแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ส่วน ตรงข้างล่างนะครับ ก็ผมก็เจาะแล้วนะครับ เจาะ บางส่วนไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ได้เจาะไปแล้ว ในการเจาะนะครับก็ไม่ต้องไปกะว่าต้องกี่เซนนะครับ เท่าไหร่นะครับ ความยาวเท่าไหร่ไม่ต้องครับกะเอาเลยนะครับ เหตุผลที่ต้องเจาะรูนะครับ เพราะว่าเรานะครับเวลาใส่เศษ ขยะลงไปนะครับ ไม่ใช่ขอไปเศษอาหารลงไปเนี่ยนะครับ เศษอาหารต่างๆเขาจะมีน้ำนะครับ ฉะนั้นเราก็จะให้น้ำเนี่ยไหลออกซึมออกตามรูที่เราเจาะไว้นะครับเอานะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับในการถังนะครับ ถังนี้นะครับเราไม่ได้ใช้ครั้งเดียวนะครับ ถ้าสมมติว่าหลุมที่เราเตรียมไว้เต็มแล้ว เราจะย้ายไปหลุมที่2นะครับ หลุมที่2หลุมที่3แล้วแต่เรานะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับที่ป้องกันไม่ให้แมลงวันเข้าก็คือฝานะครับตัวนี้นะครับ ก็ เราใช้ฝาแบบนี้เลยของเขาเองนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้ามีตัวล็อกยิ่งดีนะครับ ไม่ให้ หมาเขาเขี่ยหรือไก่เขาเขี่ยออกได้นะครับ แต่เรามีแค่นี้เราก็ใช้แค่นี้ก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวตอนนี้เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่หลุมต่อโอเคนะครับ ครับตอนนี้เรามาถึงบริเวณที่เราต้องการที่จะทำ เป็นที่พัก เศษอาหารนะครับตรงนี้นะครับ ผมได้ขุดหลุมไว้แล้วนะครับ ก็ใช้เสียม <laughs> ในการขุดนะครับเนี่ยใช้เสียมนะครับ เสียมนะครับในการขุดนะครับ ก็ความลึกก็ดูกะระยะเอานะครับว่า ถังประมาณเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ นี่ครับก็ให้ประมาณกับถังนี้นะครับ ผมก็จะใส่ลงไปตรงนี้นะครับ ใส่เพียงแค่ประมาณ เกือบเต็มถังนะครับ ไม่ใช่ให้ใส่ให้ลึกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมนะครับโอเค ครับท่านผู้ชมเราก็มาถึงแล้วนะครับ ก็ ถอดฝาออกก่อนนะครับ ทีนี้นะครับหลุมที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็พอดีนะครับกับถังนะครับ เราจะไม่ใส่ให้ ถังทั้งหมดนะครับ ให้มันเหลือไว้นิดหนึ่งนะครับ เหลือไว้นะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อเราจะเคลื่อนย้ายไปจุดต่อไปได้นะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จทีนี้หลังจากนี้นะครับ เราก็กลบดินนะครับ กลบดินเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ใส่ให้รอบนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับท่านผู้ชม นะครับ อย่าลืมนะครับ ใต้ถังนะครับให้เหลือ นะครับ บริเวณน้ำเขาไหลด้วยนะครับ ตรงข้างล่างนะครับท่านผู้ชมนะครับ ให้เหลือนิดหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ปิดฝาเลย นี่นะครับ เราก็ได้ที่หมักนะครับเศษอาหารแล้วนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ ก็ได้งานแล้วนะครับ พอดีปวดเข่าครับนั่งไม่ได้นะครับท่านี้ นะครับโอเคครับท่านผู้ชมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ที่บ้านของตัวเองนะครับเผื่อใครสนใจนะครับเผื่อเป็นคลิปนี้เป็นคลิปที่ เอาไปปรับใช้นะครับ หรือ บางท่านที่ไม่เคยเห็นก็เข้าชมคลิปนี้ได้นะครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ